อย่า
ที่
อย่า
ที่
อยู่ข้างหน้ามีคน น็อกน็อกน็อกอุ้ยอย่ามาต่อยกันสิกูตกใจ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เอาคุณบอกมาทำไม
น็อกสองครับ
ไม่ผมผมเก็บมา
น็อกสามครับเหี้ยกูจะตาย
อืมผมเนี่ย
สวยมาก หมดเหรอ
เต้
โอเค
เต้มาเต้
โหดกันจัดจัด
ใครที่อยากดู stream สดให้มาดูที่เพจKluayManใน Facebook เลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ก็กราบผมกราบสวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับผมปุยยะเตยปนาอาหนุ่มสาวที่น่ารักทุกคนท่านจากกาแล็กซี่อาร์มโตรและเดนคนท่านด้วยนะฮะวันนี้นะครับผมก็พบกับเพื่อนคนดีคนเดิมจากช่องKluayManนั่นเองนะครับผมก็อันดับแรกแบบแรกสุดๆเลยนะครับทุกคนก็ต้องขอมาบอกทุกคนก่อนนะครับว่าคลิปที่ทุกคนจะเห็นหลังจากนี้ทุกคนอาจจะเป็นคลิปที่กล้วยเนี่ยอัดเอาไว้ช่วงที่ยังมีอีเวนต์ฟาโลอยู่นะครับทุกคนแล้วกล้วยยังไม่ได้ลงนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวกล้วยจะทยอยลงเรื่อยๆนะทุกคนให้มันครบให้มันหมดแล้วกันเนาะแล้วก็คลิปใหม่ๆก็เดี๋ยวก็จะทยอยตามมาที่หลังแต่ว่าคลิปที่มันอยู่ในช่วงฟาโลเนี่ยกล้วยเพิ่งอัดได้ก่อนที่ฟาโลจะหมดไปเดี๋ยวทุกคนรู้สึกเสียดายมากๆก็เลยว่าจะมาลงให้ดูก่อนนะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่กล้วยเนี่ยเล่นคูณสามทุกคนแล้วรู้สึกว่าตานั้นเนี่ยเป็นตาที่ on fire จะจัดเลยนะครับรู้สึกว่าแบบอุ้ยมันมันคูณสามมันนิ่งจังเลยเนี่ยทุกคนก็จะเป็นยังไงก็เชิญติดตามรับชมได้เลยก็ฝากคนหนึ่งไลค์ฝากคน subscribe กันด้วยนะครับทุกคนถ้างั้นเจอในคลิปนะครับทุกคนลุย
ไม่บักปะมีใครได้ยินผมบ้าง
ได้ยินนะแต่ได้ยินเสียงพี่หรือเปล่าประเด็นอะ
ได้ยินครับได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
โอเคก็นึกว่าแบบบักว่าแหละไม่มีแบบไม่มีส่งอะไรให้หน่อยเหรอ ไม่ไม่มีเลยเหรอ
บักว่าแหลกแบบว่าโอ้บัก
บักกะบู
โอเคเลยกู
<laughs> บักว่าแหลกแบบว่ารัก
มาน้องบอกว่าบัฟฟาโลกูไฮนะ
บักบักกะบู
บัฟฟาโล
โอ้โห
บักกะบู
เบ้า
มีตีป่ะมีตีป่ะ
ไม่เห็นนะ
ไม่ไม่เห็นครับไม่เห็นครับ
ไม่มีครับไม่มีครับลงเลย
มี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 
มีอีกแล้วเหรอ
Watch out! Watch out!
มาพี่เอ็นแล้วพี่เอ็นครับตัวเนี้ย
มาไม่พักเลยวะ
พี่พี่เอาอยู่ตัวเนี้ยพี่ขอปืนก่อน
เลยวะ
อันนี้อยู่ข้างพี่อยู่ข้างพี่อะไรได้ยินเสียงอยู่ พี่ mark ให้ตรงนี้ตรงนี้
Watch out!
ในในในห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก
อุ้ยเขาอยู่หน้าพี่
ในห้องในห้อง
ห้องเล็ก
เขาอยู่หน้าพี่แล้วเขาปาเนต
วาย
เฮ้ย
ว้าย
อย่า
ที่
อย่า
ที่หัวเครื่องป่ะ
นี่แน่น้องหิวโซนักหรอไอ้นี่พี่ยังไม่เห็นตัวค่ะแต่พี่หายาปั๊มก่อน
ไม่รู้นะไม่ได้เห็น ไปผมมาหาพี่กล้วยแล้ว มาแล้วโดดแล้วมันโดดไปช่วยเพื่อน
Marked a location.
โอเครับสู้ แหม ไม่อยู่ข้างบนหรอหรืออะไรอะข้างบนใครอะ
เก็บ
ไล่ข้างบนใครอะบอทเหรอ
Watch out!
หมดตี้
โอเค
โอ้ ย
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วครับหมดตี้เฮ้ยพี่วันนี้เอาเรื่องว่ะโอ้โหเล่นได้ไงวะเนี่ย
โอ้โห
นี่นี่นี่
อุ้ย
ยังอยู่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 โหโหกู
เลย
หลังรถมาเมื่อกี้เต็มเลยอ่ะ
ใช่พี่ใช่ใช่
อ๋ออยู่หลัง
น็อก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  สวยมาก
หมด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 
โอ้
เอา
หมดหมดหมด
อาจจะจัด
หมดแล้วเหรอ
หมดหมด
โอ้แต่วงแรงเหมือนกันนะ ไม่หมดแล้วนะ
อุ้ย
ไม่ดูละไอ้กล้วยไป ไอ้กล้วยมันสู้ไงประเด็นอะ สู้วงด้วย อืม โอ้ยแสบผิว
ไป
เฮ้ยอยู่
บนเขา
ไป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 
ข้างบนข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมีบนเขามีบนเขามี
มีควันนะ
มีคนเลยครับเห็นรถปะเห็นรถปะ
มีควันเหรอ
รถติดกระสุนกูมาละอุ้ยมันเห็นเรา
ขี่เออลงแล้วขี่ลงแล้วพี่ขี่ลงแล้ว
มันเห็นเรามันเห็นเรา มันกำลังมันกำลังจะตั้งป้อม ไม่รู้ละกูทีมแล้วจังหวะเนี้ยโอ้อุ้ยสะดุดทำไมกระตุกอีกแล้ว
อุ้ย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 ชนต้นไม้เฮียแล้วกู
เดี๋ยวมันขับรถหนี
มันหนีแล้วจังหวะนี้
ไม่โดนเลยกู
เฮ้ยอย่ายิงกู
เหมือนมันโดนเคมปะน่ะ
พี่มีที่อื่นมา
โอ้โหสองพัน
ไปเถอะ
อุ้ยระเบิด
โอเคกล้วยเคมาหนึ่ง และกล้วยมันเคมาหนึ่งแล้วกูไปว้ายแล้วกูโลไปนี
ไป่ไปด้วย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 
แล้วกูโลภโอเคโอเคดูดันดันดันไปเลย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 มันน็อกหนึ่งอยู่มันน็อกหนึ่งอยู่
ยัดเลยไหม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  ยัดเลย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 
อืม มีปะเห็นเห็นคนไหม
ชนเลย ชนเลย
อยู่ในสโมกป่ะพี่
อยู่ในสโมกอยู่ในสโมก
เลี้ยวหน่อยละตุนสโมกเมื่อกี้พี่ยิงซ้ำไว้พี่คิดว่าน่าจะเขาน่าจะปล่อยแล้ว มีเหรอในสโมกมีเหรอ
ระเบิดระเบิดระเบิด
ก็
เฮ้ยมีจริง
หนีมันอยู่ในนั้น
ขออนุญาตเนต
มีพี่มี
แหละพี่ผม
ขออนุญาตเนต
มี
ถึงให้พี่ชาร์จไงแบบว่าอันเนี้ย ชนเลยพุ่งเข้าชนเลยไง
มาไม่ถึงตรงเนี้ย
ยิงโดนว่ะยิงโดนยิงโดนยิงโดน
สวยมาก ลองเนตนะครับ ดีมากบึ้ม หมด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 
หมดแล้ว
ไม่หมดนะ อ้าวน้องพร
ไม่หมดมันไม่ขึ้นว่าหมดอ่ะ
น้องพรน็อกเหรอ
หมด
ใช่ผมน้องมันยิง
เฮ้ยพี่พี่ได้ยินได้ยินเสียงรถอ่ะ
Watch out!
หนูว่าหน้าพี่มีคนครับน้องชายหน้าพี่มีคน
คะ
ตายตายตายไออ่อนชื่อไออ่อนใช่ไหมไออ่อนโอเค
สวย
ผมไม่ได้ว่าเขานะครับผมอ่านชื่อนะครับ อืมเดี๋ยวจะหาว่าผมแบบไอ้นี่ยิงเขาแล้วไออ่อนนะผมอ่านชื่อเขานะกูไม่ได้ยิงเลยนะไอ เอ็ม ยี่สิบสี่เนี่ยกูหยิบมาทำไมวะเนี่ย ที่เห็นตรงนี้ เนินเนินนี้เลยครับเมื่อกี้ น้องพรไปกับพี่ไหม
โคค่ะพี่กัน
ตายตายตาย
เขาโดนใครยิงไม่รู้ว่าข้างบนอ่ะ
สวยเกิน
อ๋อก็คือน้องยิงเหรอ
ไปพี่กล้วยปะ
เฮ้ย
พี่กล้วยไม่เอา buggy ไปอะค่ะ
น้ำมัน
พี่พี่ก็ยิงเหรอ
เอ้า ใช่ครับเมื่อกี้พี่ยิง
buggy มีน้ำมันนะใช่
เราบักกี้ไปดีกว่าพวกเราอ่ะ อันนี้จะมาหมดแล้ว เราจะเป็นสเกลของทีมนี้เลย
ยังไม่หมดยังไม่หมดอยู่ตรงไหนวะ
มีรถนะครับ
ฝั่งไหนอะพี่
รถรถใครไม่รู้อ่ะ
สโมกขึ้นฝั่งนี้
Watch out!
ใครปาสโมกอะ
หนูข้างหน้ามีคน
หน้าผมหน้าผม
น็อกน็อกน็อกเฮ้ยแม่งกระตุกอ่ะแม่งกระตุกอ่ะ เฮ้ยนี่แฮกกระตุกตีเป็นยันฟุย
มีคนขี่รถมีคนขี่รถ
ฮะตรงไหนอ่ะ เฮ้ย
โดนหัวโดนหัวโดนหัว
เฮ้ย น้องโดน
โอเคน้องน่าจะรอดอยู่
ผมปาสโมก
โดนหัวสองตัวแล้ว
ด้านใน วายผมจะตาย ผมจะตาย เอือ
โอ้โห
มันดูโล่งเลยนะพี่เมื่อกี้
ผมเก็บคุณ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เอาคุณหกมาทำไม
น็อกสองครับ
ไม่ไม่ผมผมเก็บมา
มี มีคุณสี่
น็อกสามครับเชี่ยกูจะตาย
อืมคุณแม่
อยู่ข้างรถคนหนึ่งนะครับ
ฝั่งไหนเนี่ย
เนี่ยตรงสโมกเลยครับตรงสโมกเลย สวยมาก หมดเหรอ
หมดเต้
โอเค
เต้หมดเต้
โหดกันจัดจัด
เฮ้ยขับรถ
ขับรถนะครับใช่
Watch out!
โหหน้าพี่ก็มีคน ขับรถอยู่
นอนนอนเฉยๆนะ
โดนไปหนึ่งอ่ะ
นอนอยู่ตรงกลางเลยอะ
นอนเหรอ
นอนนอนมานอนเฉยๆเลย
ข้างหลัง
Marked a
มันนอนอยู่
อุ้ยหลังเข้า
ข้างหลัง
location.
โล่ง
ดูหลังมานะตรงรถไปเมื่อกี้
ๆแบ่งกันรับได้ปะ
หนูหน้าพี่ว่ะหน้าหน้าหน้าน้องน้องบิดา
อุ้ยอุ้ย
นั่นต้องบิดา ยังไงพี่กล้วย
Watch out!
ในห้องน้ำอะ
เฮ้ยแล้วผมก็อยู่ตรงนี้ไง
อุ้ยนี่
โอ้โห
ไอตัวนี้มันยังไม่มาเลย
มีคนมี มีตัวมี ตัวขึ้นมา
Watch out!
พี่กล้วยไหวปะนะฝั่งโน้นนะ
อุ้ย ไฟฟ้าลุกวิ่งเลยพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย เสียเวลากับมากเลยแบบ
แล้วอะไรวะ
Marked a location.
ต้นไม้ผมเลยพี่ต้นไม้ผมเลยต้น
ชัวร์ปะ ต้นไม้เราเลยเหรอ
นอนละเอ้ย
สวยมากตายปะ
อยู่หลัง
โอเคตายตายตาย
อื้อหือเอาเรื่อง
เหลือตัวนั้นเหลือตัวรถเหลือตัวรถ
โอเค
ตัวรถตัวเดียวปะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ใช่ตัวเดียว ตัวรถตัวเดียว
ตัวเดียวผมเห็นตัวเดียวอ่ะ
อุ้ยอย่ามาต่อยกันสิกูตกใจ
อืม
โดนแล้วอีกแล้ว โดนเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
หมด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 
เกิดที่เรือที่เรือตัว
สุดว่ะ สองตัว
ของจริงปะ
สโมกพี่ข้างล่างข้างล่าง
สองตัวสองตัว
เฮ้ยเหลือสองตัว
โหตอนนี้กล้วยมันเอาจังวะแม่งวันนี้กล้วยว่ะไอ้กูอย่าเพิ่งกูจะต้องไม่ชมตัวเองไอ้นี่เดี๋ยวกูตายอีกไอ้นี่ไม่ได้นะ อุ้ย
อ้าวกินหมูดิเกมนี้
ตายวงครับตายวงไปตัวหนึ่ง
ไม่ไม่มันไม่ได้ตายวงพี่มันฆ่ากันเอง
โอเค
สวย
แล้วเรากินกล้วยว้าว
<laughs> ไอ
We are number one.
ไหนพูดไปสิครับว่าตานี้เนี่ยใครที่บอกว่ามันเล่นดีจริงๆเลยอ่ะพูดไปสิ ตานี้ก็ไม่มันเอาจังว่าตาเนี้ยฮึบพับฮึบฮึบพับฮึบพับเลยอ่ะ ทุกคนหรือเปล่าอ่ะแบบฮึบฮึบฮึบโอ้โหตอนนี้มันเอาจังวะนี่มาจริงๆเลยอ่ะเกมเนี้ย ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ทุกคนก็ฝากคนละหนึ่งไลค์ฝากคนละหนึ่ง subscribe กล้วยด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าหากว่าใครชอบตรงไหนของคลิปนี้ฝากคอมเมนต์บอกกล้วยหน่อยนะครับทุกคนแล้วก็กล้วยอยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยเล่น scope อะไรกันเหรอครับยังไงรบกวนเมนต์บอกกล้วยหน่อยนะครับเผื่อกล้วยจะได้ไปฝึกเล่นบ้างนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าหากว่ายังไงแล้วถ้างั้นไปเจอกันอีกทีคลิปหน้าทุกคนยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม